คนบางคนออกล่าตามหาความฝันบนโลกอันกว้างใหญ่ คนบางคนตามหาโอกาส มุ่งหารางวัลมากมาย คนบางคนตามหาความหมายของความรัก หวังที่จะมีรักที่สวยงาม ใครหลายคนเฝ้ารอสักวันจะมีชีวิตสมบูรณ์ สู่จุดหมายเริ่มเดินตามเสียงข้างใน มุ่งไปบนทางเพื่อค้นหา สู่เป้าหมาย ขอท้าทายโชคชะตา ไม่ยอมจำนนใดๆ ปลายเส้นทางอาจโรยด้วยกลีบดอกไม้สดสวยคอยโอบอุ้มจิตใจ หรืออาจไม่มีแสงไฟที่ปลายทางไม่มีแม้ความฝัน ที่รอ
ว่าแต่วันนี้ทำภารกิจอะไรเหรอ ตอนนี้พร้อมมากเลยอ่ะ แสดงว่าเราต้องรีบไปแล้วละสิ ตอนนี้พร้อมมาก
วันนี้ได้ไปที่ถ้ำเราต้องไปหาไอ้ลูกแก้วสีน้ำเงินให้เจอ
จังหวะนี้แหละที่ฉันจะได้พลังมูนสโตน
เอ๊ะ หอมเตย ทำไมเธอทำหน้ามีพิรุธผิดปกติน่ะ เธอคิดอะไรอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เธอคิดอะไรอยู่หรือเปล่านะ บอกฉันมาหน่อย
เปล่านะไอด้า ไม่มีอะไร
อืม โอเค ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเนาะ งั้นเรารีบไปกันเถอะพวกเรา
มาถึงแล้วเข้าไปกันเถอะ
เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้า Moonstone นี่มันขึ้นมาปิดแล้วอะเราควรจะต้องออกไปยังไงดีอะ
เราเดินไปทางนั้นกัน มันน่าจะอยู่ทางนั้น เท่าที่พี่จำได้ นี่ไอด้า แน่ใจนะว่ามันจะเอาไป
นั่นสินะ
ไปครอบครอง
Moonstone แสดงว่าหนูต้องได้มันมาครอบครอง งั้นเดี๋ยวหนูต้องรีบไปหยิบก่อนนะ เพราะว่าหนูต้องได้มันมาครอบครอง Moonstone นี้ต้องเป็นของฉัน ฉันต้องครอบครองมัน เพื่อจะได้บรรลุเป็นพลัง Moonstone ให้ได้ ฉันจะได้มีพลังแข็งแกร่งขึ้น ลอยมาสิ นี่หอมเตย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ ตอนนี้พลังมูนสโตนมันเป็นของฉันแล้ว <laughs>
เดี๋ยวนะหอมเตย พลังนี้ไม่คู่ควรกับเธอนะ อย่าเอามันไปเลย
ออกไปดิ
ไอด้าเป็นไรไหมอ่ะ
หนูไม่เป็นไรหรอกพี่ แต่หอมเตยอย่าทำอะไรเลยนะหอมเตย
หวัดดี ฉันเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่นะหอมเตย
ไม่นะหอมเตย
เธอเอาพลังนั้นไปแล้ว แล้วเธออย่าไปใช้ในทางที่ผิดนะ เธอหอมเตยเอาพลัง Moonstone มาให้ฉันนะเพราะว่าเธอใช้ไม่ได้
ทำไม ไม่สนุกเหรอ วิ่ง
หอมเตยเธอจะเอาพลัง Moonstone ไปทำไมเธออย่าใช้ผิดนะเธอห้ามใช้เด็ดขาดนะ มันอันตรายอย่าเอามาให้ฉัน
ไอด้ารอพี่ด้วย
หอมเตยเธอเอาพลัง Moonstone มาให้ฉันเถอะนะเพราะว่าฉันกลัวว่าเธอจะเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ตามมาทำไมเดี๋ยวก็หอบตายหรอก
ไอด้าพี่ว่าเรารีบกลับกันเถอะ
ไม่นะหอมเตย ไม่อย่าเอาพลัง
เดี๋ยวหอมเตย
Moonstone ไป
ก็คงกลับมา
นั่นมันเป็นพลังที่ฉันต้องบรรลุให้ได้เพื่อฉันจะต้องปลดปล่อยพลัง Sundrop และ Moonstone มันจะได้กลับมาเข้ามาหารวมกันอีกครั้งหอมเตยเธออย่าเอาไปเลยหอมเตยไม่ ไม่พี่เอกหนูยังไม่อยากกลับหนูต้องรีบไปเอา Moonstone มา
ไอด้าขึ้นไปรอบนบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารก่อน
ดีนะที่รีบหนีมา
หอมเตย เราต้องเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ เธอไม่นับฉันเป็นเพื่อนแล้วเหรอ เออหอมเตย หอมเตยเธออย่าไปเลยนะ หอมเตย ขอให้สักวัน เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งนะ หอมเตย
ไม่นะ จะไม่มีวันคิดถึงหล่อนอีก
ไอด้าเร็วเข้าเราต้องรีบไปแล้ว พวกป้านาอาคงรอนานแล้ว
เริ่มสนุกแล้วสิ ได้เวลาเริ่มแผนละ